อันนี้เป็นสเต็ปลูก 53 มี เรือนเดิมล้วง 28 มิล แคมของช่างแบนหลังเขา สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนกันลูก เราจะไปสนามอินดอร์กัน จะไปถ่ายรูปเล่นอาจจะยกล้อนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
A few minutes later.
โอเคครับ เรามาถึงกันแล้ว แต่ ทางปิด
ปิด
ปิดเฉย เดี๋ยวเราลองไปเข้าอีกทางครับ มันจะมีทางเข้าตรงนู้นอ้าวมีเด็กเรียนเข้า เดี๋ยวเราตามไปดีกว่า เดี๋ยวเราตามเข้าไปดีกว่าเผื่อจะเจอ ลูกจอดดีๆ
Let's go.
เอาละครับ เราเข้ามาแล้ว แต่ว่าตรงข้างหน้านี้เป็นอินดอร์ครับ สนามกีฬาในร่ม
Okay.
นี่ครับสนามกีฬาในร่ม ทางตรงนี้มันปิดครับเนี่ย ทางมันปิด เดี๋ยวเราจะลองเข้าไป เราจะไปดูไอ้นี่ก่อนไหมสะพาน เหมือนอ่างเก็บน้ำอ่ะ
แถวๆนู้น
ใช่ไป ก่อน
A few minutes later.
เข้ามาแล้วครับ แต่ว่าเขาทำทาง
ปัง
แต่ก่อนนะเข้าไปได้ครับ มันจะเป็นเหมือน เขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่อ่ะ
Okay.
แต่ผมก็เรียกไม่ถูก แต่ก่อนมันเข้าได้ ผมมาไปนั่งรถเล่นขี่รถเล่นตรงนั้นได้ครับ เป็นทางตรงด้วย อันนี้เดี๋ยวเราลองไปทางนู้นดีกว่า ไปดูที่เขาฝึกรถใหญ่กัน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอตรงนู้นครับผม แล้วก็ไผ่ท่ออะไรวะ รถเดิมๆอะครับ ใส่เดี่ยวได้เปล่า เฮียไอ้ต่อเฮียแล้วระวังต่อ เดี๋ยวเรา พักตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่ง
Okay.
ดูเขาดูขับรถหน่อย โอ้ขี่ไป วิ่งตาม
หือ
มันออกไม่ได้อ่ะ
มันลื่น
มันเกาะถนนไปอ่ะ
เหนื่อยก่อนหน่อย แต่กล้องก็เหนื่อย
ยกไม่ขึ้นว่ะ บอกมันต่ำไปอ่ะบอกมันต่ำไปอ่ะ
แล้วก็ลื่น
เดี๋ยวเราจอดพักก่อนดีกว่า แตงดังอยู่
อยากตรงนี้เป็นพ่อเดี๋ยวตก
ฮะ
เรนเดอร์
ติดอะไร
ตีโค้งอย่างกว้าง
เหรอ
ตัดออกได้ตัดออกได้ อังสูด โอเค
คันนี้เป็นสเต็ปลูก53มี เรือนเดิมล้วง28มิล แล้วก็แคมของช่างแบนหลังเขา เพื่อนผมเอง สเต็ปคันนี้ก็มีลูก53วาล์วเดิม เรือนเป็นเรือนล้วงใช่ไหมบอกไปแล้ว แล้วก็มี เบาะก่อนเบาะของไบเกอร์ สั่งมาจากลาซาด้า แล้วก็มีเป็นท่อของ ผมสั่งมา สำนักอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วก็บังร้อนเป็นลาซาด้าเหมือนกันราคา150 บาท
หายไปแล้วหายไปแล้ว
แล้วก็มีอะไรอีกล้อเป็นล้อของ โยโก อันนี้ เท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บนึง พันไหม1,200ไหม1,200ใส่ยางเป็นของ อะไรอะ
ใช่ไหม
ดันหลบอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ใส่เป็น 60/90 ขอบ17 60/90 ขอบ17เห็นกันไหมเนาะย้อนแสง แล้วก็มีอะไรอีก มี จาน เป็นจานแต่งอันนี้ช่างให้มา ช่างแบรนด์เจริญยนต์หลังเขา สนับสนุนมา ฟรี แล้วก็เป็นโช้คเป็นโช้คเดิมทุกอย่างเดิมหมดครับ ทุกอย่างเดิมหมด เดิมๆหมดเลย มีแค่ชุด53แค่นั้นแหละแล้วก็มีคอยแต่ง ระบบน้ำมันก็เป็น ระบบน้ำมันเดิม ระบบน้ำมันเดิมครับ ไม่มี ระบบน้ำมันเดิมไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรครับตอนแรกผมไม่ช่างโมแล้วปัญหามันเยอะ ครับน้องๆ คือปัญหาแรกเลยที่เจอคือสายรั่วสายแตก สายอย่างดีนะแต่ว่ามันก็ใช้ได้ ก็ตามอายุมันอ่ะรถตากแดด จอดตากแดดด้วยนี่ กิโลละไม่ผมขาดไปประมาณ3 ปีอ่ะ3 ปีแต่รถตอนนี้อายุ9 เดือน9 ปีเกือบ10 ปี สิ้นปีนี้10 ปีพอดีรถคันนี้ ผมออกมานี่ อันนี้ร้านนี้เลยครับเจ๊ขวัญสั่งลุย บายแบบช่างแบรนด์นี่ครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ original ครับรุ่นแรก แคม ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีชื่อ เพราะเป็นของเพื่อนผมเองเพื่อนผมสั่งทำเอง แคมตัวเดียวครับสเตอร์14 34คันนี้ วิ่งได้104ไปกับ KR วัดไมค์ดูแล้วไมค์ KR อยู่ประมาณ140กว่า คันนี้หน้าไมค์อยู่ที่130เอ้ยไม่ใช่130 140หน่อยๆเกือบ150ครับ แต่ยังไม่เคยวัด GPS นะ ไม่กล้าวัด รถไม่แรง เหมือนชาวบ้านเขา นี่แหละ และกระตุก จับหลัง ผมสับกับ ช่างมาช่างให้สับมาตอนแรกเป็นสีเทาผมไปสับเป็นสีดำมา ของตัวใหม่ แล้วคันนี้ กินน้ำก่อนหิวน้ำ เฮ้ยมึงดูเลย ลูกชายกูเล่นอะไรวะนะ แม่งเล่นเป็นเด็กเลย
อะไรแชมป์
เอานี้เข้าเรื่องดีกว่า คันนี้ เดิม เดิมยันเครื่องยันสเตอร์ มีแค่ล้ออย่างเดียว ล้อ อย่างเดียวล้อเป็นของ ฟอลคอน แล้วก็มีสายถัก ของก๊อฟ ปั๊มเดิมหลังก็มีหลังก็ทำ หลังก็จะมีเป็นสปริงตัวตั้ง ตัวบูท ตั้งเบรกหลังเฉยเป็นเดิมๆนี้ อันนี้กันร้อน สั่งท่อเป็นท่อผ่าหมกของชาญสปีด เนี่ยหลักๆก็มีอยู่ประมาณแค่นี้ครับเครื่องเดิมๆเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่ดู สตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทตีนครับ เครื่องเดิมๆครับ เครื่องเดิมๆครับ แล้วผมก็กองออกเป็นยิง กึ่งยิงสดแต่ใช้ ท่อกองอ่ะเดิม ยังไม่ได้ใส่เป็นกองเลส ผมไปลองมานั่งขี่ ลงเนินหน่อยๆได้120แต่ไม่ตัดนะสเตอร์เดิมน่าจะเป็น14 36ที่ว่างั้นนะ อันนี้ก็เป็นสนามกีฬาในร่มก็จะมีน้องๆมาฝึกยกล้อเห็นไหม โอ้เกรียนอ่ะนักน้องเกรียนอ่ะ ดูดิโชว์อ่ะแบบ เยอะ โอ้โหครับ ต่อแวกแวกแวก เห็นไหมดูสายซิ่งครับผมดูการแต่งตัวด้วยสายซิ่งเสื้อกล้ามครับนี่ คนทำมาหากิน เอาล่ะเดี๋ยว เราจะไปดู น้องๆใกล้ๆป่วนบ้านงานนะครับ ดูดิว่าเขามาทำอะไรกันนู่น ซูมไปซูมไปบูมซูมไป เขาทำอะไรอ่ะเขาวิ่งตามรถอะครับ เฮ้ยเราอยากทำมั้งอ่ะ ไปดิ ลองดู เล่นกับน้องๆหน่อย เหมือนเดิม สตาร์ทติ้ง
Okay.
เอา คาร์ดแม่งไม่จับเลยว่ะแม่งเดิมอ่ะ ดูดิ มันเดิมอะครับ
เดิมทุกจุด
ก็ดูออกตัวดิผมออก เป็นยังไง
Okay.
โอ้โหเดิมๆอะครับ เขาน่าจะมาฝึกเดี๋ยวผมลองไปถามมันก่อนว่าเขาอาจจะมาพาเพื่อนมาฝึก เล่น ขี่รถคัส น้องมาฝึกอะครับ สู้พี่ไม่ได้หรอก พี่อะ เจ็บมาเยอะ ทั้งขาแล้วดูแผล ดูแผลเป็นเนี่ย ทั้งตัว หัวใจด้วยถลอกหมด สวัสดีครับ ก็เนี่ยแหละ เล่นนิดๆหน่อยๆยกล้อมันยกไม่ขึ้น เดี๋ยวผมจะต้องไป ใส่แปใส่คลัตช์ใหม่แล้วก็สปริงใหม่ เพื่อให้มันโดดหน่อยเพราะตอนนี้ยกไม่ได้เลยครับคลัตช์ลื่นมาก ส่วนตัวนี้ก็ ไม่ได้ขี่นานครับ พอดีให้น้องตากล้องเนี่ย ให้น้องใช้สเต็ป53เนี่ยทำมาประมาณ3 จะ 4 ปีแล้ว โคตรเหนียวครับ แช่แบบ ผมไปทริป พวก2จังหวะผมไปทริปไปช่วยคน อยุธยา ศรีสะเกษแล้วก็สระกงสระแก้วอย่างเงี้ย นครนายกเงี้ยที่ว่าไปช่วยคนนะครับ ก็ออกทริปไปก็ไปได้หมดนะครับ ก็แช่ได้ หลายโลเลย แต่ผมก็จะแช่แบบพอประมาณนะครับ ก็ไม่ได้ไกลมากอย่างน้อยก็ประมาณ2 โล 3 โล 4 โลประมาณนี้แหละแช่ไปเรื่อยๆกับพวกเขาพวกเพื่อนๆผมขับ2จังหวะเหมือนกัน ให้น้องเดี๋ยวคันนี้ทำหมดแล้วครับ สปริงทำมาพร้อมกับชุด53เลย <coughs> ก็ยังไม่ลื่นนะ ก็ยังดีดหยองอะครับ แต่ผมขับไม่ไหวผมอ่อนเอง
เสร็จแล้วครับ
แต่คันนี้ผมจะต้องไปทำอีกเยอะนี่ผมไปพ่นสี ตอนแรกเป็นสีเดียวกับสีรถเนี่ย แต่ผมไปพ่นเป็นสีดำเดี๋ยวผมจะทำใหม่อยู่พอดี ฝุ่นมันเข้า แล้วมันก็ถลอกด้วย เดี๋ยว วันนี้ ขอกลับก่อนดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะไปไหน อาจจะขี่รถเล่นแต่บอกว่าอย่างนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีกล้องติดหมวก ผมก็ใช้เป็นโทรศัพท์ถ่าย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิด อยากเห็นมุมกล้องมุมอะไรพวกนี้ เดี๋ยว อีกไม่นาน ผมจะพยายามหา มาทำให้ ขอบคุณ ที่รับชม